อืม อืม Meiy li style สบายดีจ้า มื้อนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆเนาะทุกคนหอยนางรมบ่ต้องเฮ็ดเองไปซื้อมาเหรอกับกินได้แล้วเนาะโอเคเนาะทุกคนก่อนสิกินกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะทุกคนเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเราเนาะโอเคมากินกันเลยจ้า เนาะ ซื้อมาแต่ตลาดจ้า ตุ่มๆจ้า บ่ต้องลงมือเฮ็ดหยังหลายเนาะทุกคน อือหือ เนาะตักเข้าไปเลย อันนี้ล้างแล้วเรียบร้อยทุกคน อันนี้แม่นพวกเครื่องเคียงเนาะมีแจ่วซีฟู้ดอันนี้ก็แม่นแบบแจ่วอันนั้นเนาะทิพรสหยังนี่แหละ โอ้บ่แม่นทิพ พริกเผา โอ้ยเราไปเลิกอีกอะ เนาะก็มี ผักบัวหัวแดงเจียวตักเลยเลยตักไปเลยยั่วๆจ้า ผักเทียมผักบัวหัวแดงตัวบัวเจียวเนาะ หัวสิไข่ หมกพริกหมกพริกไปใส่แล้ว นี่เหนียนก็ได้แถวนี้ หมกพริกหมกพริก ใส่ไปเลยจ้า แล้วก็ตักเจียวซีฟู้ดจ้า นี่ ผักหน้าอีกยังมาพ่อความสม อือหือ อืม อืม ผักกระเสียด อืม ลืมไปเนาะว่ากากมันแข็ง คำแรกยั่วๆจ้ะ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว อืม สุดยอดสุดยอด เอ้าเบิดอ่ะ อืมแจ่วซีฟู้ด อืม ซื้อมาสามกับนะทุกคน กับหนึ่งสิบห้าพัน หาซื้อตัวใหญ่เนาะ มันบ่มีนะกา มันมีแต่ว่า ตัวมันดำนะ แบบมันบ่สดแฮะ แบบมันดำเกินไปนะ ก็เลยบ่ได้ซื้อ ตักใส่หลายเลย มันก็ตัวใหญ่ๆเลย อืม นี่พริกเผา เจลซีฟู้ด โอ้โอ้ฟู้ดอีก มาพริก ยั่วๆ ใส่ไปเลย มันมีถั่วดินเนาะ อืม อืม เหือ นี่ตักกินเสียบวงเลยบ้าง ยิบได้แล้วเนาะเพราะว่ากินผู้เดียว อืม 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 อ๋อแซ่บแซ่บ สุดยอดสุดยอด พริก นาว ต่อต่อยุบไปได้ อากาศร้อนแห้งแห้งนะทุกคนสองสามมื้อที่ผ่านมา ร้อนแห้งอีหลีแบบโคตรร้อน จนใจสิขาดพู้นแหละ เปิดแอร์ก็ยังร้อน หน้ายังบ่อยากแลช่วงนี้ นี่ก็ย้านย้านลงท้องอยู่เพราะว่าเรากินของ แบบของดิบของดองของเผ็ดหยังหั้นนะช่วงนี้ มันร้อนแรง ก็ระวังแหน่เด้อทุกคน อืม อร่อย ตัวใหญ่ๆนี่ ช่วงนี้อาหารทะเลบ้านเฮาก็หลายเติบเนาะคนคนขายน่ะหลาย แล้วคนซื้อบ่ฮู้ว่าสิหลายบ่ ถ้าเห็นก็ขายหลายหลายขายในผงในเฟซ เต็มตลาดก็เต็ม ซื้อสามกล่องนะทุกคน กินสามกล่อง ก็กล่องหนึ่งก็บ่ได้หลายหรอก หกเจ็ดโตเพอโตมันโตมันใหญ่เนี่ยดิ ไปกับว่าว่าอยากได้ตัวน้อยๆนะมันมันแสบกว่าน่าจะแสบกว่านะเคยกินมันตัวน้อยถ้าเรากินตัวใหญ่ๆก็ใหญ่ด้วยนะ คืออันนี้ก็ก็โอเคอยู่ อืม จับมือเบิ้งเอามือเบิ้ง อืม แช่น้ำก่อนได้หลายทุกคน มันจังสิตึงๆ นี่ซื้อมาแต่เมื่อวานได้นี่ แต่ว่านี้แช่เย็นแล้วก็เอามาแช่น้ำแข็ง มันยังตึงอยู่ เผ็ด พริกคำละหน่วย อืมสิใหญ่ใจเนาะแบบนี้เนาะคำใหญ่ใจเด้ คำใหญ่ใจเด้เนาะ อุ้ย sorry sorry อืม อยากแก่หนึ่ง มันหนักเท้าเลยนะ โอเคทุกคนทั้งอิ่มทั้งแสบเนาะมื้อนี้เนาะก็อย่าลืมเนาะทุกคนอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเนี่ยนะทุกคนเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆเนาะบ๊ายบาย